หวัดดีจ้าเซียนหนองคาย
ครับครับครับ
เป็นจังไดอากาศร้อนโพบักโมบักเขียบ
ฮ้อนแต่ว่าฝนตกเมื่อวานนี่ช่วงเย็นๆแน่
เอาคือดีแท้ทางนี้คือบ่ตกตกพอดินไหลนี่ล่ะ มันบ่ฮอดบ่ถึงตัวนี้
คือกัน คือกันคือกัน
อืมเขาว่าพายุเข้าแต่ว่าตกบ่แฮงจ้ะ
แต่ว่ามันตกไปหลายหม่องมันก็เลยส่งเย็นๆนะ
สิแม่นประมาณนั้นเอาเฮาจ่อมือแล้วเด้ยิบเก้าแล้วว่าจังไดมื้อนี้มาติดตามต่อ
เออดีกันดีกันสามัญญามีแนวสิแก้คือกัน
เอาว่าจังได
ผิดอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว <laughs> ผิดอีกแล้วจ้ะ
อืมผิดผิดโอ้ย
จากนั่งทบทวนแม่นบ่
มานั่งย้อนเบิ่งบัดนี้อันอันที่ถือน่ะบ่บ่เอาไปเอาอันที่ว่าเฮ็ดผิดเฮ็ดตัวตดจักตัวใดตัวใดนะ
จ้า
มันจกยากเอาเลขออกมาเนี่ยไปเอามองผิดบัดนี้
ค่ะ
มันซับซ้อนก็บ่เป็นหยังเลขบ่ทันออกบ่ทันสายอันละดีแล้ว
แม่น แม่นค่ะกับมื้อนี้เฮาก็มาสรุปมาเว้ามาโค้งสุดท้ายคือเก่าเนาะ
เอาเบิดเอาเบิดทุกบนทั้งล่างเลยเนาะ
จ้าค่ะค่ะเอาตามโค้งสุดท้ายเฮา
อัน อันผิดก็เพิ่มเติมเอาไปจักหางก็เอาก็เป็นเป็นตัวเน้นไปซะ
จ้า
สำหรับเลขล่าง
โอเคจ้าจ้าตามนั้นเนาะ
เอาเอาเอาบนก้อนเอาบนก้อน
บนจ้า
บนก็ให้ไปเลขสามตัวสองหางคือเก่าหั่นละ
จ้า
แล้วก็มาตัดหางแบบเป็นแขนโลด
ค่ะ
เอาสี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
ตัดท้ายซ้ำนั่นละเห็นแขนไว้เลย
จ้าคือตัดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแม่นบ่จ้า
แมนเน้นไปขายเขาอยู่เหล่ารถหนึ่งหก
โอ้หนึ่งหกนี่เน้นเน้นคักจังจัง
เน้นเน้นว่ามันว่าแมนแล้ว
อืมค่ะแสดงว่ามักแฮงแม่นบ่
มักแห้งทิศทางมันมาแบบนี้
จ้ะ
ลักษณะมันมาแบบนี้ถ้าซีบ่มามันก็สิมาหนึ่งหกนั่นล่ะ
อืมจ้ะ
หนึ่งเจ็ดนำก็ติดไปนำหนึ่งเจ็ดก็ติดไปนำมันล่ะอย่าทิ่ม
จ้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดตัดแค่สองหางแม่นบ่
เออคิดว่ามันหนึ่งสิเป็นหลักสิบหามันนั่นก็กลับไปนำอย่าไปประมาท
โอ้ตัดสี่หนึ่งไว้นำเด้อพี่น้องเนาะ
อ่า
บ่แน่นอนเด้
ก็ ก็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 ได้อยู่แต่ว่าสามัญก็จะบ่เอาหลายบ่เอาหลาย
อืมสี่หนึ่งนี่บ่ตัดให้เด้อค่ะแต่ว่าเว้าสู่กันฟังก็สิว่าหลายหางเนาะ
เออบ่เอาหลาย
ก็บ่เอาหลายฟังไว้ถ้าผู้ใดมักสี่หนึ่งก็จัดได้เนาะ
ครับครับ เพราะว่ามันโค้งแล้วเดี๋ยวสิเอาเขียนเขียนให้ทั้งล่างทั้งบนเลย
โอ้ค่ะกะตามนี้เด้ออันนี้ชุดบนเนาะเซียนวิ่ง
ครับครับ
ยังคงวิ่งหกกับเจ็ดคือเก่าแม่นบ่จ้ะ
คือเก่าคือเก่าถ้าถ้าเฮาเน้นเจ็ดมันบ่เฮาก็ย้ายมาหกก็ได้อยู่มันสองตัวหั่นละ
จ้ะ จ้าทั้งหกทั้งเจ็ดนี่ล่ะแข็งแข็งโลดแต่เน้นที่สุดคือหนึ่งหกเด้อไปกลับไว้น้ำแน่
ครับมาแน่นอน
จ้า
มาแน่นอน
ค่ะ ล่างบาดนี่
เว้าล่างสู่ฟังด้วยนะให้อิหยังไปแน่หั่น
อันล่างนั่นให้วิ่งสองเนาะตัวประกบนี่มีห้ากับศูนย์เด้จับให้นี้สองห้ากับสองศูนย์
ครับ บัดนี้ ฟังดีๆเด้อพี่น้อง มองศูนย์อยู่หั่นสาวบ้านนาเอ้ยมันเป็นเก้า
โอ้จ้า หมองตัวประกบนี่แม่นบ่
ครับตัวเทิงๆหั่น
อืม
มันเฮ็ดยากซับซ้อนอีหลีสูตรนี่ซั่วสิเฮ็ดได้
จ้า
ยาวปานหางวาวซั่วสิไปตกปอกลงมามันก็เลยเบิ่งยาก
อืม จ้า
อันนี้ว่าแม่นๆแล้วสองสามรอบแล้วบัดนี้
ค่ะ
เอาตัวนั้นไปใส่เฮาก็ไปเขียนศูนย์เนี่ยเป็นเก้าเด้อหรือสิเพิ่มเติมเอาหรือเอาแก้รถแก้รถเดี๋ยวเพิ่นสิงง
ก็คือตัวประกบนี่ห้ากับเก้าแม่นบ่จ้า
ครับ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 
วิ่งนี่ยังสองคงเดิมเนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืม ก็
ถ้าเฮาเพิ่มเติมเฮาเฮาก็แค่สองเก้าเท่านั้นซุมนั้นก็สิเอาก็เอา
เออโอ้ยต่อยสองศูนย์ไว้นำเด้อแม่นว่าเลขสิให้ก็บ่แน่นอนเด้
แม่นมันอยู่ในกลุ่มอยู่
ก็คือสองห้า สองศูนย์สองเก้าแค่นั้น
ครับที่เน้นให้ใหม่เฮาก็เน้นให้ใหม่เนาะเน้นสองห้ากับสองเก้าเด้อสองเก้าเอาหลายๆโลด
นี่ โอ้สองเก้านี่พ่ออยู่ไสหอบเอาโลดแม่นบ่
แม่น
โอ้เลขงามเด้สองเก้าเก้าสองนี่ เนาะ
แม่นอยู่เป็นเลขที่ว่าติดแผงตลอดบ่มี
แม่นเลขงามเด้สองเก้านี่ งามคักอีหลี
ได้ยินได้ฟังกับฟ้าวเด้อพี่น้องให้ฟ้าวฟ้าวฟ้าว
อืม มันยังบ่หลายดอกมื้อนี้มันยี่สิบเก้าพอดีเอามาสิมาเหมาะเจาะแท้ล่ะ
จังว่าเฮ็ดเฮ็ดมาห้วยมันบ่แม่นหรอกตัวนี้ผู้ใดสิโทรมาเนาะวะ
อืม อืม จ้า โอ้เซียนนี่ก็คือกันเนาะเฮ็ดงานนี่ก็จอบคือกันตัวนี้ทั้งเฮ็ดงานพร้อมทั้งค้นสูตรออกมาพร้อมตัวเนี่ย
แม่นก็เฮ็ดไปนำก็บ่ค้นเบิ่งมันแม่นบ่แม่นบ่มาเบิ่งแม่นผิดอีหลี
แสดงว่าเฮ็ดกลับไปกลับมาหลายรอบพุ่นตัวนี้
แม่นหลายหน้าเติบ
โอ้ค่ะโอ้เซียนนี่บ่อยู่เหมาะๆแมะๆเด้อพี่น้องเอ้ย ถึงว่าเฮ็ดงาน
ตัวที่ได้ตัวที่ได้เลขล่างชุดจังซี่นี่ห้าหกแถวนี่เจ้ามันน่ะ
อืมค่ะ อ้าวถ้าพี่
มันบ่แม่นง่ายเด้
แม่นอยู่จ้ะเข้าใจอยู่การเฮ็ดตัวเลขนี่เนาะเข้าใจคักอยู่จ้ะ อืม แต่บัดนี้อันลายหายนี่ถ้าแม่นพี่น้อง เอฟ ซี หาบ่พ้อเฮ็ดจั่งใดล่ะเซียน
ก็ คือ คิว อาร์ โค้ดให้แล้วเด้ก็สามนาก็ขึ้นให้อีกก็ได้
อันส่งมาให้
เดี๋ยวสิส่ง
ส่งมาให้อีกแหน่เด้อจ้ะ
ครับส่งไปทางไลน์ครับครับ
เพราะว่าไลน์ทางเซียนหนองคายนี่เสียบัดนี้คันแม่นว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากติดต่อใดอยากให้อันส่ง คิว อาร์ code มาเพราะว่าเพิ่นค่าเพิ่นได้ทักทายไปนะ ค่าเอฟซีเพิ่นหาย
ครับครับก็จังว่าล่ะถ้าเพิ่นบ่เห็นนะถ้าเพิ่นไปหลงไหลนำคลิปก่อนๆ
แม่น แม่นค่ะก็สิขึ้นให้เพิ่นแล้วก็สิทวนให้เพิ่นฟังนำน่ะนะเพราะว่าอ่าถ้าแม่นผู้ลางคนเพิ่นลงทุนไปก่อนนั่นนั่นค่าเพิ่นมาเพิ่มเติมบักสองเก้านี่จั่งซี้นะ
จังว่าน่ะ
อืม จ้ะ บ่แน่นอนเนาะอีหยังก็ได้
ก็เพิ่มหางเดียวอันละก็บ่เปลี่ยนไปไกลดอก
แม่นค่ะคันไปซื้อก็ไปซื้อเพิ่มแค่นั้นล่ะไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้ก็สองเก้าเนาะ
ครับครับ
ผู้ใดอยากกลับก็ต่อยไว้นำแน่
สิเว้าหยังเซียนก็ยังบ่ทันได้จักใบ
ว้ายบ่ว่าแล้ว บ่
เฮ็ดผิดอะ
อืมจอบอยู่ว่าซั่นว่าติ
โอ้ยบัดนี้ละบัดนี้ละ
จ้าแต่ว่าก็แยกบนแยกล่างให้พร้อมก็ถือว่าโค้งสุดท้ายนี่จัดให้คักแล้วล่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างเน้นๆปานนี้เนาะ
ครับ ครับบ่ต้องไปซื้อมั่วดอก
จ้าอ่าอย่าไปต้องซื้อหลายใหญ่ไปกันนะเงินในกระเป๋าน่ะรักษาดีๆตัวใดเป็นตาลงทุนค่อยลงทุนเนาะเซียน
ครับครับ
เอ้ยเนาะงวดนี้ก็ได้เฮเด้ออันว่าออกสัญจรเฮาก็บ่ย้านเนาะเฮาก็ผ่านมาแล้วล่ะสี่ห้าห้าสี่เฮาอะเนาะถ้าสัญจรงวดนั้นก็ได้
ผมผมนี่เสื้อสูตรเลขล่างมากๆเลย
อืมแสดงว่ามั่นใจจุดเลขล่าง
สูตรเลขล่างก็เคยเห็นบ่มันเข้ามันคันมันเข้ามันเข้ายาวเด้
แม่นค่ะ เอา
หลุดแค่งวดเดียว
แม่นค่ะ ตามต่อตามต่อเนาะอย่าลืมส่ง คิว อาร์ code มาเด้อจ้า
ครับครับครับ
ค่ะค่ะเอาเอาบ่รบกวนเวลาจังไดงวดนี้ก็ได้เฮเด้อเซียน
ครับครับครับ
ค่ะค่ะสวัสดีจ้า ค่ะเดี๋ยวสามนาจะทวนตัวเลขเซียนหนองคายโค้งสุดท้ายให้ฟังเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นรวบลัดให้นิดเดียวจ้ะแข็งๆเลยงวดนี้ จ้ะ วิ่งบนเด้อโค้งสุดท้ายหกกับเจ็ดก็ยังเป็นหกกับเจ็ดค่ะเลขแลน เลขสามตัวสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหก สามอ่าสองตัวตัดให้ก็คือหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแต่หนึ่งสี่นี่บ่ตัดให้เด้อค่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ต่อยไว้น้ำแน่ค่ะแต่เพิ่นตัดหางให้แต่ว่าสาบนาว่าสี่หนึ่ง ก็เป็นตาจับตาอยู่เด้พี่น้องค่ะ เพิ่นเน้นให้นี่เห็นอยู่ไสนี่หนึ่งหกก็ฟ้าวไปหอบเอาเพิ่นว่าอยู่เพลงใดก็ยาอันนี้ชุดบนจ้ะไปชุดล่างจ้ะเลขล่างยังวิ่งสองคงเดิมตัวประกบเปลี่ยนแปลงเด้อค่ะไปที่ห้ากับเก้า ค่ะสองห้าสองเก้าสองศูนย์ เพิ่นให้มาแตะตองวดสองศูนย์ก็ยังมีก็เลยลงให้แต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นก็คืออ่าเน้นให้สองห้ากับสองเก้าสองเก้านี่เพิ่นว่าเห็นอยู่แผงใดก็ให้หอบเอาให้เบิดพี่น้อง จ้ะอันนี้คือโค้งสุดท้าย แต่ว่าจะให้เบิ่งประกอบกันอันนี้ชุดบนแต่ต่องวด อันนี้ชุดบนต่องวด ค่ะแต่ว่าสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหกเพิ่นก็ยังคงเดิมเด้แต่เพิ่นตัดให้แค่หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด อันนี้ตัวเน้น จ้ะอันนี้คือชุดเต็มเพิ่น ค่ะสำหรับอ่าเลขล่างชุดชุดที่เพิ่นปล่อยต่องวดนี่ค่ะ อันนี้เลขล่าง ก็ยังคงเดิมพี่น้อง ค่ะแต่ว่าเพิ่มเติมคือสองเก้า อ่าเพิ่นเอาเลขเก้ามาแทนเลขศูนย์เนาะค่ะฟังคลิปให้จบพร้อม จ้ะ ก็จะประมาณนี้พี่น้องค่ะ เอาบัดที่นี่สิให้แคปหน้าจอ แคปหน้าจอจ้า โค้งสุดท้ายเซียนหนองคาย ในงวดวันที่สองพฤษภาหกแปดเฮงๆรวยๆปังๆ เห็นอยู่ใส่หอบเอาให้เบิดจ้ะ ผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นก็เด้อ คิว อาร์ code ในคลิปนี้เป็น คิว อาร์ code เซียนหนองคาย เพราะว่าไลน์เก่าเพิ่นหายค่ะ สามารถทักทายเพิ่นได้ในคลิปนี้ล่ะ เป็น คิว อาร์ code เนาะค่ะเอาผู้ใดเห็นคลิปนี้รวยๆปังๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ